ให้ เจ็ดละกัน ก็ก็ไม่ได้ถึงกับโอ้โหเบื่อแบบอยากลุกออกจากโรงอะไรขนาดนั้นอืม
ให้เจ็ดเหมือนกัน
เจ็ดละกัน มัน มันจำไม่ได้อะหมายถึงว่ามันดูแล้วไม่ได้จดจำขนาดนั้นอะ
เศร้าอ่ะเศร้าที่เป่งเลย
สงสาร เออน่าเศร้านะ
เอางี้เอางี้ดีกว่าเราเราว่าเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ type หรือ target หนังอะแหละ ต่อให้ตัวเองจะชอบหนังญี่ปุ่นขนาดไหนก็ตามเนาะ
จุดที่รู้สึกว่าดีที่สุดก็คือ ซี จี ไอ แหละอืมน่ารักดีใช่ก็ ซี จี ไอ ค่อนข้างเนียนนะเนาะก็ตามสไตล์แหละว่ามันจะมีหนังของผู้กำกับคนเนี้ยแต่ก่อนมันจะมีเรื่องหนึ่งเรื่องเอ่อ Destiny the Tale of Kamakura ใช้ ซี จี ไอ แบบเดียวกันเลย Mood and Tone เหมือนกันเด้เลยก็ก็เลยเออก็ตามมาตรฐานแหละก็เป็นจุดจุดที่ดีอะนะก็ความแฟนตาซีแหละก็ตามสไตล์หนังเด็กอืม
รู้สึกว่าจริงๆก็พล็อตน่าสนใจ ชอบชอบความแฟนตาซีของเรื่องแหละอืมแค่นั้นเลย
<laughs>
ชอบความแฟนตาซีของเรื่องชอบชอบพล็อตชอบพล็อต
อืมอืม
อืมเพราะว่า Ghost Book มันมันเป็นหนังแฟนตาซีสำหรับเด็กไปหน่อยอะส่วนมันก็เป็นข้อข้อดีแหละ เพราะว่ามันเล่าแบบย่อยง่าย ย่อยง่ายมาก ง่ายง่ายเลย เออ แต่แค่แบบมันเหมือนเป็นภาคเกริ่นนะความรู้สึกนะ เหมือนแบบเออมันมันมีการสร้าง
อืมอืม
character บางคนไว้แล้วมันน่าจะถูกหยิบไปใช้ต่อ แล้วอันนี้เหมือนเอามาเล่าเกริ่นไว้เฉยๆอะเออมันน่าจะมีโอกาสที่จะทำให้เรื่องมันเข้มข้นกว่านี้ได้อะไรเงี้ย
อืม เออนี่ก็ไป
อืม
research มาประมาณหนึ่งว่าทำไมเรื่องมันเรื่องมันดูไม่มีอะไรเลยเนาะมันเป็น เรื่องที่สร้างมาจากหนังสือเนาะหนังสือชื่อว่าโอบาเกะจูคังก็คือหมายถึงสารานุกรมวิญญาณแล้วทีเนี้ยรู้สึกว่า content ในหนังสืออ่ะมันเหมือนมันก็ไม่ได้มากมายอะไรอ่ะมัน feel ว่าแบบเหมือนมีตัวละครแล้วก็ต้องเอาหนังสืออะไปตามจับพวกแบบโยไคอะไรแบบเนี้ยอืมก็เลยก็เลยรู้สึกว่า มันก็คงไม่แปลกมั้งที่หนังมันดูแบบ มันดูไม่ค่อยมีอะไรด้วยหนังสือต้นฉบับมันไม่ได้มันไม่ได้ซับซ้อนอะเพราะว่าจริงๆมันเป็นนิยายภาพสำหรับเด็ก <laughs> แล้วก็เออน่าจะมามา
อื ม
feel ว่าแบบแฟนตาซีสนุกสนุกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็เลยมันก็เลยไม่ได้น่าจดจำขนาดนั้นเนอะถึงแม้ว่าจะแบบเออมี ซี จี ไอ ที่แบบเออดีอะมันก็ไม่ได้ทำให้เราติดตามขนาดนั้นแหละนอกจากเรื่องว่าแบบเออ content ในเรื่องมันไม่เยอะเนาะก็คือ การแสดงของ นักแสดงแหละเอาจริงเลยคือแบบเออเข้าใจแหละว่าแบบเออนักแสดงเด็กเนาะมันจะแบบ control ให้เขาเล่นได้ดีขนาดนั้นมันก็คงยากอะแต่มันมันก็รู้สึกขัดตาจริงๆอะว่าแบบบางทีมันก็ดูแบบเอ๊ะดู ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางไงก็ไม่รู้นะ
อืมมันดูแปลกๆแล้วก็จริงๆรู้สึกว่ามันเล่าเรื่องแบบแปลกๆเอื่อยๆแบบว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
อืมอืมใช่คือมัน
อาจจะเป็น feel แบบอ่าน
ผล
มันโฟกัสอะไรเยอะแยะไปหมดด้วยเหมือนกันแหละแล้วก็แบบก็เลยเอออันนี้ก็อยากเล่าอันนั้นก็อยากเล่า
อืมใช่ใช่แล้วมันก็นั่นแหละอาจจะคอนเทนต์ไม่ค่อยมีด้วยอะบทมันก็เลยจะแบบแบบเดินเรื่องเร็วๆง่ายๆยังไงก็ไม่รู้นะ
อืม
ก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยอิน
จับปีศาจก็แบบว่า ง่ายมาก
อืมใช่แต่จริงๆหนังมันหนังมันก็มีประเด็นแหละมันก็มีประเด็นแบบเออก็ก็ประเด็นหนังเด็กที่เราเห็นกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออว่าแบบเออความสามัคคีนะมิตรภาพนะอะไรอย่างเงี้ยก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเพื่อพวกพ้องนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
คนธรรมดาที่จริงๆเป็นคนพิเศษ
อ่าประมาณนั้นมันก็ติดแค่นี้แหละคนนักแสดงกับตัวเนื้อเรื่องอะเนาะ การเดินเรื่องของมัน
อืม
มันรวบรัดอ่ะมันเล่าทุกอย่างมันดูบางๆอะก็เลยแบบจบแล้วจบเลยจบแล้วลืมด้วยมั้งเออไม่จำเลยอะเรื่องเนี้ย
อืม
ไม่แปลกหรอกนี่นี่ว่าปกติแหละมันหนังเด็กอะแล้วแล้วนี่ก็คิดว่าที่เขาเลื่อนฉายเยอะขนาดเนี้ยที่ไทยอะนะมันเลื่อนมาหลายรอบมากเรื่องเนี้ยกว่าจะได้ฉายปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยคิดว่าบางทีแล้วคนที่เขาซื้อหนังเข้ามาฉายเขาอาจจะดูแล้วเขารู้สึกว่าถ้ามาไม่ถูกเวลามันจะสู้ใครไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม แต่หนังญี่ปุ่นในไทยทุกเรื่องมันก็อยู่แค่วีคเดียวนะแต่ไหนแต่ไร
คือคือมันก็มันก็ feel ว่าแบบเออ week เดียวแต่ว่า week นั้นมันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูอย่างเงี้ยมันก็แบบเออ force คนไปดูประมาณหนึ่งแล้วคนดูหนังทุกอาทิตย์เขาก็แบบเขาอาจจะแบบเออหาหนังที่มันดูน่าสนใจดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยด้วยความว่าอย่างนี้ด้วยแหละนี่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าเพราะว่าผู้กำกับของเรื่องเนี้ยคือคนที่กำกับ Godzilla Minus One เออซึ่งปลายปีที่ผ่านมา Godzilla Minus One เพิ่งเข้าฉายที่อเมริกากับญี่ปุ่นแล้วกระแสดีมากก็เลย
อื
ไม่ไม่แน่ใจว่าแบบเอ้ยเขาไปรู้ข่าวอะไรมาก่อนแล้วเขารอเวลาเพื่อ
ม
something หรือเปล่าอย่างน้อยให้มันแบบเออเขาซื้อมามันจะได้ไม่ได้ขาดทุนอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าจริงตอนเอ่อหนังเรื่อง Destiny The Tale of Kamakura หนังมันดีมากนะแต่นั่นแหละตอนที่นี่ไปดูอะทั้งโรงมีสามคน <laughs> ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ Godzilla คนอยากดูเยอะเนาะเห็นชื่อผู้กำกับแล้วเขาอาจจะเข้าไปดูเรื่องนี้มั้งไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เราก็รอดูเหมือนกัน Godzilla Minus One แต่มันยัง
อืม
อืม
มันไม่มันมันไม่สามารถมาฉายในไทยได้อะดิ
มันน่าจะ streaming only อ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ฉายไทยเหรอ
เขาเขาไม่
เขาไม่ปล่อย
เขาไม่ฉาย เขาไม่ฉายโซนเอเชียไอเอ่อบริษัทอะไรนะ โตโตโฮป่ะโตโฮหรือโตเอนะ
ไม่รู้อ่ะ
ที่เป็นเจ้าของ Minus One อ่ะอืมแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมี
สักโตหนึ่ง
Godzilla versus Kong เข้ามาให้เราดูก่อน
คือมันคนละมันคนละจักรวาลนะด
<laughs> คนละคนละจักริวาลใช่มันคนละจักรวาลกัน ไอไอ
อืม
Godzilla Minus ไอ Godzilla versus Kong มันจักรวาลฮอลลีวูดอ่ะ
โหมันคนละเรื่องเลยอ่ะไอ้
อันนี้มัน
Godzilla อาร์ จี บี อ่ะคือมันก็ก็มีให้ดูมันก็ดีแต่มันคนละเรื่องอะดิ
อืม อันนี้มันอันนี้มันแบบ original เนาะ แล้วก็คือแบบ คือฉายอเมริกาฉายญี่ปุ่นมาเสร็จแล้วแล้วก็ล่าสุดก็ฉาย Godzilla Minus One เวอร์ชันอ่าขาวดำเนาะก็กระแสดีอีกอะ ก็อยากดูเหมือนกันอะ มันไม่เข้าอ่ะดิเสียใจเนี่ย
เอาจริงไทยไทยเราเนี่ยล่ำทุกคนที่เป็นแฟนแฟนก็อตจิอะตังล่ำร้อง
เออตั้งแต่ตั้งแต่เห็นเห็นตั้งแต่เห็นข่าวแล้วตั้งแต่เห็นข่าว
อยากดู
ว่าแบบเออเข้าฉายแล้วนะที่ญี่ปุ่นแน่นอนวันนี้อะไรเงี้ย <chuckles> อด
อืม
อืม
เราต่างร่ำร้องอยากดู แต่ว่าแบบ เออ มันไม่มาให้ดูอะดิ
น่าเศร้าจัง
<laughs> ก็ทำใจแหละเขาไม่เอามาฉายอะอะไรของเขาก็ไม่รู้
หนังญี่ปุ่นทุกเรื่องเข้าโรงไงก็ต้องพยายามไปดูแหละ แต่ไหนแต่ไรมาอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบ เออ เรื่องนี้มันเด็กไปหน่อย เด็ก เด็กจัด เด็กจนรู้สึกว่าดูบ้านน่าจะหลายวันกว่าจะจบอะ น่าจะ
<chuckles>
กดหยุดแล้วก็
ไม่
ไปดูอย่างอื่น
ดูบ้านก็คือเปิดแล้วเราก็ไปล้างจานรีดผ้าซักผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะจบแน่อย่างนั้นอะมันไม่ได้มี point อะไรขนาดนั้นน่าเสียดายนะจริงๆก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะผู้กำกับคนนี้จริงๆหนัง
แต่ แต่ก่อนที่มันจะเข้าพวกเราต่างรอคอยมันนะเรื่องเนี้ย
ใช่ใช่จริงๆตอนดูตัวอย่างมันมันน่าดูนะพูดเพราะว่านี่ก็บอกแล้วไงว่าเอ้ยชอบชอบพล็อตมันนะชอบความแฟนตาซีของ
เออ คือ เออ
แต่ว่าแบบพอเข้าเข้าไปดูจริงแล้วมันแบบว่าเฮ้ยเออมันไม่ได้มันไม่ได้เท่าที่คิดไว้อ่ะมันมีอะไรบางอย่างที่แปลกๆแบบไม่ลงตัวไม่ไม่กลมกล่อมเลยก็เลยแบบอืม
คือนี่รอตั้งแต่ <chuckles> อืม คือนี่รอตั้งแต่มันมีข่าวว่าจะเข้าไทยอ่ะก็คือปีหรือสองปีที่แล้ว
เออ จำได้ว่ารอตั้งแต่สองปีที่แล้วมั้ง
<chuckles>
รอจนลืม
เออ รอจนลืมไปแล้วรอจนคิดว่าเขาไม่น่าฉายแล้วแหละแม่งนานขนาดนี้ <chuckles> ก็แบบก็เข้าไปดูแล้วก็ตอนแรกก็แบบเออก็คาดหวังว่าจะว่าจะเห็นคามิกิ Ryunosuke เนาะบนจอใหญ่ๆไม่บทน้อยมาก
ตัวประกอบ
คุณพี่คุณพี่เป็นตัวประกอบเหรอ <chuckles> คุณพี่บทน้อยมากเลยค่ะ
ไม่จริงๆเป็นตัวละครสำคัญไงโผล่ตอนต้นกับโผล่ตอนจบ
อ่าเป็นเป็นตัวละครมอบหนังสือมอบหนังสือสำคัญแหละมั้ง
อื ม
<laughs> ตัวละครสำคัญไงโผล่ตอนต้นโผล่ตอนจบ อย่างน้อยคนจำระหว่างเรื่องไม่ได้ก็จำตอนต้นกับตอนจบได้
อืมสำคัญละมั้ง
จำได้ว่าเขาโผล่มา
เออจำได้ว่าเขาโผล่มา ก็นะคาดคาดหวังว่าจะเห็นมากกว่านี้ก็ก็เท่านั้นแหละตามรีวิวอ่ะจริงๆก็เห็นรีวิวแหละเขาบอกว่าแบบเออคามิกิ Ryunosuke นี่เขาโผล่มาน้อยมากๆเลยนะโผล่มานิดเดียวอะไรเงี้ยไม่เป็นไรดูงักกี้ก็ได้งักกี้อยู่เยอะหลายหลายฉากแต่ตอนฉายที่ญี่ปุ่นก็ดูเป็นกระแสอยู่นะเรื่องเนี้ย
เพราะว่ามันอาจจะเป็น target หรือเปล่า
ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าหนังอ่ะมันมันเขารู้สึกว่าเหมือนมันเข้าช่วงปิดเทอมอ่ะไม่บอกว่าหรือว่าจำผิดอ่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าบางทีมันก็จะแบบอาจจะเหมือนเราอ่ะที่แบบเข้าช่วงปิดเทอมให้เด็กดูอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆไอ้หนังสือเล่มเนี้ย Ghost Book อ่ะมันมีอนิเมะด้วยนะเออแต่อนิเมะใช่มีสองซีซั่นแต่อนิเมะมันสั้นอ่ะมันแบบตอนละ
มีเหรอ
ห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยเป็นตอนสั้นๆอ่ะ
อืมอืม
อืม
หาอนิเมะดูดีกว่าน่าจะชอบน่าจะชอบกว่าหนัง
เออนี่นี่ว่า
ก็จริง
นี่ว่าดูอนิเมะน่าจะสนุกกว่าจริงอันนี้มันมัน มันแบบหนังมันอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีคือมันเอาแค่พล็อตเว้ยพล็อตพล็อตของการใช้หนังสือสารานุกรมวิญญาณอะ มาเพื่อจับจับตัว พวกโยไคอะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่ามันน่าจะเอามาแค่นั้น มันไม่ได้เป็นตามหนังสือแบบตามเนื้อเรื่องในหนังสือขนาดนั้นอะ
อืม
ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่านะยังไงนะเพราะว่าแบบอย่างงานที่ดีๆของผู้กำกับคนนี้ก็ก็ส่วนใหญ่เป็นทำจากหนังสือที่มีอยู่แล้วอะแบบทำตามนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือน Destiny อย่างเงี้ย Destiny The Tale of Kamakura ก็คือก็คือเป็นหนังสือมาก่อน Yamato อย่างเงี้ยก็เป็นหนังสือมาก่อน Always ก็เป็นนิยายมาก่อนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไปหาอนิเมะดูอะ
ไม่เป็นไรเรารอ เรารอสักวันหนึ่งที่ไมนัสวันมัน
Minus One เข้า
ให้เรา เออยังไงยังไงก็กอบกอบกู้ชื่อเสียงได้แน่นอน
แน่นอนใช่
อือฮึ
ผู้คนกรีดร้องอยากดูกันอยู่เนี่ยทุกวัน